อยากทราบนะครับว่า Honda hrv eHEV Mitsubishi Xforce Nissan Kicks e-Power 3 ตัวเลือกนี้เนี่ยแต่ละคันมีจุดเด่นอะไรบ้าง และถ้าให้ทีมงาน Headlight Mag เลือกเนี่ยเลือกคันไหนครับ สนใจ 3 รุ่นนี้ แต่เลือกไม่ถูกว่าคันไหนดี
จริงๆ HRV อะพวงมาลัยดีสุดในกลุ่มน้ำหนักนะในภาพรวมแต่ช่วงล่างก็อีหยังวะที่สุดในกลุ่มเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าช่วงล่างมันจะนุ่มก็ไม่นุ่ม จะแข็งก็ไม่แข็ง ถ้ามันจะแข็งตึงตังมันก็มาจากน้ำหนักล้อมึงนั่นแหละ
เออ
ครับ
Interior ค่อนข้างจะนั่งแล้วรู้สึกอึดอัดนิดนึง เพราะว่าหลังคามันเตี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือโดยการใช้หลังคาโทนดำด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
ทัศนวิสัยจะค่อนข้างตีแต่ดีไซน์อ่ะผู้หญิงจะชอบอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่แย่ก็ตาม
อืม
standard ไป
นะฮะ
Mitsubishi X-Force ได้เรื่องของเบาะนั่งต่างๆ ที่ดีที่สุดในกลุ่ม
ครับ
อืม
เครื่องเสียงถ้าได้ยามาฮ่าก็ดีที่สุดในกลุ่ม แล้วก็อัตราเร่งผมว่าเอาตรงๆมัน0ถึง100 นั่งกัน 3 คน น้ำมันปตทอุณหภูมิ 37 องศา มันได้ 9.72 วิ ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นน้ำมันเบนซินคาลเทคแล้วนั่งกัน 2 คน test กลางคืน เราว่าน่าจะได้ประมาณสัก 9.3 9.4 วิไม่เกินนี้ มันก็ไม่มีทางดีไปกว่านี้เพราะดูจากการไต่ตัวเลขของความเร็วขึ้นไป
ครับ
เราว่ามันก็ไม่มีทางไปลงไปที่ 8 ได้แน่ๆ
อืม
แต่ถ้าเอาเร็วที่สุด ไวที่สุด Nissan Kicks e-Power 0ถึง100 จับ 2 คน
อืม
test กลางคืนได้ 8.8 วิ
อ่า
อย่างน้อยๆเนี่ยนิสสันนะข้อดีเรื่องของหนึ่งคือ เบาะนั่งอะมันจะแข็งที่สุดในกลุ่ม แต่ว่ามันเหมาะกับคนโสด และก็ที่สำคัญคือต้องการความคล่องแคล่วต้องการความว่องไวกระฉับกระเฉงการเข้าโค้งโอเครถมันจะ solid ประมาณหนึ่งแล้วก็ปัญหาต่างๆ มีไหมมีจุกจิกไหมเหมือนจะจุกจิก แต่ทุกปัญหานิสสันเคลียร์หมดละแล้วก็ราคาถูกสุดในกลุ่ม มันยังน่าสนใจอยู่มันยังเก็บไว้เป็นตัวเลือกได้
อืม
แต่ถ้าเอาสดใหม่ก็ X-Force แต่ X-Force ราคาแพงสุดในกลุ่ม HRV ราคาก็ถือว่าโอเคประมาณกลางๆอะนะ
อืม
ประมาณนี้